กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางของ เมื่อวานนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้นะคะฮานอยนะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า โอ้ย ฮานอยสูตรมัดรวม3นอยนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พูดผิดพูดถูกแอดมินกระไรพี่น้องไปหมดแล้วสมองนะคะ ฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ สูตรมัดรวม3นอยนะคะ แอดมินก็ให้เด่นไปที่3กับ1นะคะพี่น้อง แนวทางเข้านะคะ นอยเฉพาะกิจนะคะ42เนาะ42แอดมินก็ไม่มีเนาะหลุดไปนะคะ ส่วนล่างนะคะ80นะคะ แล้วก็เจาะไม่เข้าตัววิ่ง8มานะคะ ส่วนนอยพิเศษนะคะ03นะคะ ก็เจาะไม่เข้าตัววิ่ง3ของเราก็เข้ามาเนาะ ส่วนนอยพิเศษล่างนะคะ62นะคะแอดมินเอา92นะคะ ที่จริง6กับ1เป็นตัวเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็หลุดไปนะคะ ส่วนนอยปกตินะคะ45นะคะ45ของเราก็หลุดไปเนาะนี่ตัววิ่งมานะคะ62สวยงามนะคะ สูตรนี้นะคะถ้าใครจับคู่ได้ในตารางกำลังวันนะคะ เข้ามา2คู่เน้นๆเลยนะคะพี่น้อง62พี่น้องแล้วก็มี83เนี่ยเนาะเนี่ย83ตารางกำลังวันนะคะแอดมินเคยย้ำนะคะว่าตารางกำลังวันนะคะ ถ้าใครจับคู่เป็นนะคะ ก็เข้านะคะ เพราะว่ามีแค่4ตัวนะคะ ไปกลับจับคู่กันเนาะไม่กี่คู่นะคะ พี่น้องแอดมินก็เคยย้ำนะคะ ส่วนนอย VIP นะคะ37นะคะ ก็หลุดไปตัววิ่ง3ของเราก็มาเนาะ ส่วนล่าง69นะคะก็มาเนาะมาตัวกลับนะคะ6996นะคะทุกอย่างทุกแนวก็ต้องไปกลับเนาะแอดมินก็ย้ำทุกครั้งนะคะ สรุปแล้วคือเข้ามา1นอยนะคะมานอย VIP นะคะมาล่างแล้วก็ตารางกำลังวันของเราก็เข้า2คู่นะคะ มา62แล้วก็83นะคะตารางกำลังวันของเรานะคะ โอเคนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะแล้วก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า วันที่7นะคะวันที่7เดือน10นะคะ เดือน10ปี64นะคะแนวทางฮานอย สูตรนะคะ สูตรมัดรวมเนาะ มัดรวม3นอยนะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นของแอดมิน อันนี้สำหรับสายวิ่งนะคะ สายวิ่ง สำหรับสายวิ่งของเรานะคะก็จะเป็น9นะคะ4 0นะคะ6นะคะตารางกำลังวันนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะพี่น้อง เดี๋ยวแอดมินดูก่อน เนี่ยเห็นไหม ชอบโฟกัสนะคะกล่องเนี่ย เพราะว่าสาวโซจะดูว่า ถ้าซูมใกล้ๆเกินไปจะเห็นชัดไหมตัวหนังสือจะตัวใหญ่ไหมเพราะว่าแอดมินเขียนตัวใหญ่มากเลยนะคะสองเส้นนะ2บรรทัดด้วยกันนะคะ ส่วนชุดเด่นของแอดมินนะคะก็จะมี1กับ5นะคะชุดเด่นเนาะ เราก็มาเจาะ1กันนะคะก็จะมี1 1นะคะ1 2 18นะคะ ส่วนเด่น5นะคะก็จะมี50นะคะ52เนาะ54นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันของแอดมินก็จะมี59นะคะ14 72นะคะ แล้วก็จะเป็น36นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะมี54นะคะ59 18เนาะ แล้วก็72นะคะ แล้วก็จะเป็น11เนาะ กันเบิ้ลนะคะ หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่น้องจ๋า กราบสวัสดีจ้า